กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายจ้า พบกับอีหล่าน้อย สีนานวลคนอ้วนของตรงพะลงยานอีกแล้วพี่น้องจ๋า มื้อนี้สีนานวลสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งการเพาะหอยเลี้ยงหอยเชอรี่เนาะพี่น้องจ๋า ตามบ้านตามเฮือนซานเฮาเนาะพี่น้อง ว่าเฮานี่บ่ต้องไปจับเอานำในไฮ่นาหรือว่าแถวแบบนำบึงหนองคลองบึงเนาะพี่น้องจ๋า คือเป็นการเลี้ยงแบบไว้อยู่ไว้กินเด้อพี่น้องจ๋า หรือว่าพี่น้องสิเลี้ยงแบบว่าการขายก็ได้เนาะพี่น้องจ๋า เป็นรายได้เสริมของพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสีนานวลสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะพี่น้องจ๋า ว่าเขาเลี้ยงกันแบบใด การแบบก่อบ่อหรือว่าการจัดเลี้ยงของเขานี่เขาได้เฮ็ดกันแบบใดเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสีนานวลสิพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องจ๋า ไปเฮาไปเบิ่งนำกันจ้ะ นี่ล่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้เฮามาบ้านของคุณพ่อแพงเนาะพี่น้อง ว่าเพิ่นนี่ได้การเฮ็ดการเลี้ยงเนาะพี่น้องจ๋า อุ้ย เบิ่งพุ้น เพิ่นไปหาปลามาพี่น้อง โอ้ ปลาก็หลายพี่น้องจ๋า จ้าพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องจ๋า เป็นบ้านเฮาตามธรรม ตามแบบภาคอีสานเนาะพี่น้องจ๋า เป็นแบบเฮือนกะกันพออยู่ได้เนาะพี่น้องจ๋า เป็นแบบการสร้างแบบว่าพอเพียงอยู่แบบธรรมชาติเนาะพี่น้องจ๋า นี่พี่น้อง บ่อเพิ่น ป๊าดโถโถโถ มาสร้างเฮ็ดงามเด้อพี่น้อง โอ้ย มีน้ำพุพร้อมพี่น้องจ๋า โอ้ย เป็นหม่องนั่งเซานำเด้อพี่น้อง เบิ่งน่ะ เป็นหม่องนั่ง เป็นแบบเฮ็ด เว้าง่ายๆว่าเฮ็ดเป็นแบบว่าสวนหย่อมเนาะพี่น้องจ๋า เป็นน้ำพุ โอ้ย เฮ็ดงามคักพี่น้อง พุ้น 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 ลงมาเนาะพี่น้อง น่ะ โอ้ย พี่น้องเบิ่งข่อย เดี๋ยวเห็นหอย พี่น้องเห็นบ่พุ้น หอยเชอรี่นะคะ พี่น้องจ๋า เป็นการแบบว่าเลี้ยงตามบ้านหรือว่าการโบกปูนเนาะพี่น้องจ๋า สำหรับไผสนใจอยากเลี้ยงเนาะพี่น้องจ๋า ให้ติดต่อเข้ามาได้เด้อพี่น้อง สิบอกวิธีการว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องจ๋าน่ะ ก็คือพวกหิน หรือว่าพวกอันเนี้ยสิแบบว่า เก็บมาจากไอ้ตามห้วยหนองคลองบึงตามธรรมชาติเนาะพี่น้องจ๋า เป็นแบบว่ามีไม้พร้อมเนาะ มีเป็นพวกไม้พวกหยังจั่งซี้ หอยมันก็สิมักอยู่เนาะพี่น้องจ๋า เฮาเลี้ยงแบบว่าตามแบบเลียนแบบธรรมชาติเลยพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิได้กินแบบรสชาติของเนื้อหอยก็สิแบบว่า เป็นรสชาติแบบคือจั่งเฮากินนำไฮ่นำนาเลยพี่น้อง พุ้น โอ้ย พุ้น เพิ่นเฮ็ดคือคักพี่น้องจ๋า มีน้ำพุพร้อมเนาะพี่น้อง นะพี่น้อง นี่พี่น้อง ลักษณะของบ่อก็สิเป็นบ่อสี่เหลี่ยมเนาะพี่น้องจ๋า แบบว่าเป็นการใช้อิฐเนาะพี่น้องจ๋า อิฐก็สิใช้สามก้อนพี่น้องจ๋า สามก้อน สามก้อนโบกขึ้นไปเนาะพี่น้องจ๋า นี่แบบ หรือว่าไผสิเอาแพแหลมามุงไว้ก็ได้ เพราะว่ากันพวกหมู่นก นกกด หรือว่านกที่มันแบบกินหอยกินหยังเนาะพี่น้องมากิน โอ้ย บรรยากาศร่มรื่นพี่น้องจ๋า พุ้น บักหน่วยบักม่วง โอ้ย อยู่บ้านเฮานี่เบิดแต่แนวกินพี่น้องจ๋า พุ้น เฮามาเบิ่งข้างๆ เนาะพี่น้อง ก็สิเป็นบ่อสี่เหลี่ยมแบบว่าบ่สูงปานใดเนาะพี่น้องจ๋า ก็สิสูงประมาณสามก้อน ประมาณสักเข่า ประมาณสูงเพียงเข่าพอดีเนาะพี่น้อง เอาไว้ข้างเฮือนข้างซานพี่น้องจ๋า เบิ่งพุ้น ไว้นำข้างกิ่งไฟ ไว้นึ่งข้าวหุงข้าว แล้วก็มานั่งเบิ่งพร้อมพี่น้องจ๋า หรือว่าเฮาสิเอาไว้เป็นหม่องนั่งชิลๆ เนาะพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย พุ้น ก็สิมีน้ำตกพร้อม เป็นน้ำขึ้นมา เป็น โอ้ ง่ายๆ ว่าเป็นการสร้างโหเฮงให้บ้านนำเนาะพี่น้องจ๋า มีน้ำ มีหยังก็ได้ซุ่มได้เย็นเนาะพี่น้องจ๋า พุ้น ปลูกบักม่วงบักม่วงนี่ล่ะพี่น้อง ก็สิอยู่นำข้างเฮือนข้างซานเฮา หรือว่าอยู่นำฮั้วนำสวน นำแบบเฮาอยากเลี้ยงหม่องใดเฮาก็สามารถเลี้ยงได้เนาะพี่น้อง สำหรับคุณพ่อแพงนี่แบบ ลาวก็สิแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าอินดี้จักหน่อย เป็นคนที่แบบว่าเฮือนก็บ่ได้ว่าหลังใหญ่หลังโตเนาะพี่น้อง ก็พออยู่พอกินเนาะ ก็พอได้อยู่ได้กินไป หรือว่าสิเอาไปขายก็ได้เนาะพี่น้อง เลี้ยงเพื่อสิขาย หรือว่าเป็นรายได้เสริมก็ได้พี่น้อง นะ โอ้ย เฮ็ดคือคักพี่น้องจ๋า พุ้น บ่ได้ยากเด้อพี่น้องจ๋า สำหรับหมู่หิน หรือว่าฮากไม้ หรือว่าหยังจั่งซี้กะ เฮาก็ไปเก็บมานำตามห้วยหนองคลองบึงเนาะพี่น้อง เก็บมาก็มาเรียงงามๆ เฮ็ดเป็นสวนหย่อมน้อยๆ พี่น้อง น้ำตก เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งลักษณะน้ำตกเนาะพี่น้องจ๋า ว่าเป็นแบบใด ว่าเขาเฮ็ดแบบใดเนาะพี่น้อง เฮาไปเบิ่งกันปะ อ๋อ พี่น้อง ลักษณะน้ำตกเนาะพี่น้องจ๋า ก็สิเป็น นี่ๆ โอ้ย มีผาพร้อม เป็นการแบบโบกปูนเนาะพี่น้องจ๋าเนี่ย โบกปูนลงมาแบบเฮ็ดเป็น โอ้ย เฮ็ดงามค่ะพี่น้องจ๋า พู้น เนี่ยพี่น้อง ก็สิเป็นสายยางแบบเฮ็ดแบบบ้านๆ วิถีชีวิตบ้านๆ เฮานี่แหละพี่น้องจ๋า บ่ได้แบบว่าซับซ้อนอิหยังเลย แบบเป็นต่อสายลงมาเนาะพี่น้องจ๋า นี่ สายลงมา แล้วก็เป็นการเปิดก๊อกอยู่หม่องนี้เนาะพี่น้องจ๋า เป็นการแบบว่าถ่ายเทน้ำแบบอัตโนมัติ ก็คือเฮาเปิดขึ้นไปนี่กะ นะ เฮาเปิดขึ้นไปนี่มันก็สิไหลลงไป ไหลลงไป พอน้ำมันล้นแล้วจั่งซี้ มันก็สิมาออกตรงบ่อนี่เนาะพี่น้องจ๋า นี่ ออกตรงหม่องที่เฮากักน้ำไว้ ก็สิเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำโดยแบบว่าบ่ให้น้ำนั้นเน่าเสียเนาะพี่น้องจ๋า พี่บักหอยก็อยู่ข้างๆ ก็เอาไม้เอาหยังวางลง หรือว่าให้มันกินแบบหมู่ต้นผงชูรส หรือว่าอยากให้หัวอาหารก็กินได้เนาะพี่น้องจ๋า พุ้นพี่น้อง อุ้ย บักหอยนี่บ่ได้เหม็นได้คาวเนาะพี่น้องจ๋า เพราะว่าเฮาเลี้ยงแบบธรรมชาติ แบบว่า มีหยังก็ให้มันกิน เฮากินหมู่บักแตงโมหรือว่าหยัง เฮาก็โยนลงให้มันกินเนาะพี่น้องจ๋า อู้ย พี่น้อง หน่วยบักหอย คือคักพี่น้อง มันก็สิอยู่นำหมู่โขดหินหมู่หยังจั่งซี้เนาะพี่น้องจ๋า สำหรับบักหอยก็หน่วยงามเนาะพี่น้องจ๋า บ่จ่อยเด้อจ้าพี่น้อง บักหอยนี่อ้วนงามคักพี่น้อง บักหอยก็งามพี่น้อง มื้อนี้สีนานวลพามาเบิ่งวิถีแบบชีวิตของบ้านนอกเฮา เพราะว่าเดี๋ยวนี้หอยเชอรี่ก็หากินยากแล้วเด้พี่น้องจ๋า ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนา เพราะว่าใส่สารเคมีหรือว่าหยังจั่งซี้กะ มันก็สิตายเบิดเนาะพี่น้อง พุ้น อุ้ย หน่วยใหญ่คักพี่น้องจ๋า พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้อง บ่ต้องหาซื้อเพิ่น เลี้ยงไว้อยู่ไว้กินเฮา หรือว่าเลี้ยงไว้ถ้าขายเป็นรายได้เสริมก็ดีเนาะพี่น้องจ๋า นี่เนาะพี่น้อง เฮาได้มาพ้อคุณพ่อแพงแล้วว่าเพิ่นเป็นเจ้าของบ่อเนาะพี่น้องจ๋า ว่าเพิ่นเนี่ยใช้งบประมาณในการสร้างบ่อ หรือว่าการเลี้ยงหอยเชอรี่แบบวิถีชาวบ้านเฮานี่ โดยการใช้งบประมาณเท่าใดจ้า พ่อแพงจ๋า งบประมาณในการเลี้ยงบ่อนี่พี่น้อง
350 ครับ
อ๋อ คือการซื้ออิฐนี่บ่จ้าพ่อ
แม่น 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 350 คือว่าอันนี้บ่ได้รวมค่าแรง บ่ได้จ้างช่างครับ คือว่าเฮ็ดเอง ทำเอง วิถีชีวิตของชาวบ้านครับ ซื้ออิฐมา 300 กว่าบาท แล้วก็มาเฮ็ดเองทำเองครับ
อ๋อ พี่น้อง
หินหมู่นี่เก็บเอาครับ หินเก็บเอา แล้วบักหอย บักหอยเฮาก็เก็บเอาครับ บ่ได้ซื้อได้หา เก็บออกมา เฮาก็มาปล่อย ฮอดยามนั้นมันก็เพาะพันธุ์นี่เป็นของมันไปเองครับ
โอ้ พี่น้องพุ้น
ง่ายๆ
เว้าง่ายๆ คือคุณพ่อนี่บ่ได้จ้างผู้ใดแม่นบ่จ้า เฮ็ดโดยเจ้าของเอง
แม่น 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 ถูกต้อง
คือเอาไว้อยู่ไว้กินแม่นบ่จ้าพ่อ หรือว่าสิ
แม่น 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 อ๋อ ไว้อยู่ไว้กินในครัวเฮือนนี่ล่ะ
คือคุณพ่อเป็นคนสร้างเองเบิดเลยเนาะจ้าพี่น้องจ๋า เพราะว่าคุณพ่อก็จะเป็นคนอินดี้จักหน่อยเนาะพี่น้อง <laughs> จ้าพี่น้อง สำหรับไผอยากสร้างหรือว่าอยากเฮ็ดแบบคุณพ่อนี่ก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้เนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสีนานวลสิคอยตอบเนาะพี่น้องจ๋า คุณพ่อก็เป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุขแบบอยู่แบบวิถีชาวบ้านของเฮาเนาะพี่น้อง จากการสร้าง
กินหอยแล้วอยู่ได้ 8 ปีบ่เฒ่าดอก
<laughs> พี่น้อง สำหรับไผที่สนใจในการเลี้ยงหอยเชอรี่ตามบ้าน หรือว่าการแบบเลี้ยงแบบว่าไว้อยู่ไว้กินแบบนี้เนาะพี่น้องจ๋า ตามบ่อตามหยังแบบนี้กะ คันบ่มีความรู้หรือว่าอยากฮู้ว่าสร้างแบบใดจั่งซี้กะ ทักเข้ามาสอบถามสีนานวลได้เนาะพี่น้องจ๋า สีนานวลกะสิพร้อมให้คำปรึกษาเสมอเนาะพี่น้องจ๋า จั่งซั้นก็ฝากพี่ฝากน้อง ฝากติดตามสีนานวลแหน่เด้อพี่น้องจ๋า เป็นกำลังแฮงเชียร์แรงใจให้สีนานวลแหน่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้กะ สีนานวลกะสิได้ลงคลิปแบบตลอดเลย เพื่อจะให้พี่น้องเห็นว่าวิถีชีวิตการเป็นอยู่ของชาวบ้านเฮานี่เป็นแบบใดนะพี่น้องจ๋า ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สีนานวลแหน่เด้อพี่น้องจ๋า